ละครสอนใจ ภูมิใจเสนอ เรื่อง ทิดกับโทน นำแสดงโดย จิรัฏฐ์ ถาวร เลขที่ 1 รับบทเป็นทิด ฐิติพัฒน์ ลินรักษา เลขที่ 2 รับบทเป็นตาหมาย ภูศิลพัฒน์ วงศ์ก่อ เลขที่ 3 รับบทเป็นยายเมี้ยน เอื้ออังกูลเสนาดี เลขที่ 4 ฝ่ายตัดต่อวิดีโอและบรรยาย รับบทเป็นพ่อปู่ กิตติพล ธนาจิรวัฒน์ เลขที่ 5 รับบทเป็นโทน ชนากร สายแก้ว เลขที่ 6 รับบทเป็นแม่ค้า ญาณพล เหลืองดี เลขที่ 7 รับบทเป็นยายเม้า ตรีวัชระ ตรีบำเพ็ญ เลขที่ 13 รับบทเป็นลุงตู่ ธนกฤต เสาทอง เลขที่ 16 รับบทเป็นพ่อค้าหนึ่ง ณภัทรพี จันทนเสถียร เลขที่ 21 รับบทเป็นพ่อค้าสอง บุญยฤทธิ์ เอมโกวิท เลขที่ 22 รับบทเป็นป้าป้อม ณ หมู่บ้านโคกงาม ทิดและโทนเป็นเพื่อนกัน ทิดมีนิสัยโลภมาก ส่วนโทนมีนิสัยขี้อิจฉา
หวัดดีโทน
หวัดดีทิด นั่นเอ็งจะไปไหนหรอ
ข้าจะไปตลาดอะ ไปด้วยกันไหม
ไปสิ กำลังเซ็งๆอยู่พอดี
ระหว่างที่ทิดกับโทนเดินไปตลาด พวกเขาทักทายชาวบ้านที่อยู่ข้างทาง
ลุงตู่ ทำอะไรน่ะ
กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่
อ่ะป้าป้อมกำลังทำไรอ่ะ
ข้ากำลังตากผ้าอยู่ แล้วพวกเอ็งสองคนจะไปไหนกันรึ
พวกเรากำลังจะไปตลาดอ่ะจ้ะป้า
ทิดกับโทนเดินไปตลาด ณ ตลาดบ้านโคกงาม
เสื้อยืดสวยสวย ใส่สบาย สนใจถามได้จ้า
หนังสือการ์ตูนก็มีนะครับ มือหนึ่งมือสองแวะชมก่อนได้
ขนมไหมจ๊ะขนม อร่อยอร่อย อย.รับประกันทุกห่อจ้า
เลห่อเนี้ยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งได้ไหมแม่ค้า
ไม่ได้จ้า ต้นทุนมาแพง
งั้นเอาห่อเดียว
นี่จ้ะ 20 บาท
ทิดและโทนเดินเล่นทั่วตลาด จนมาเจอชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังคุยกัน
นี่ ตาหมายายเมี้ยน ศาลพ่อปู่ช่างศักดิ์สิทธิ์แท้
จริงหรอยายเม้า อะไรยังไงไหนเอ็งลองเล่าให้ข้าฟังหน่อยซิ ข้าอยากรู้ เผื่อข้าจะได้ไปขอมั่ง
เมื่อวันก่อนน่ะสิ ฉันเพิ่งไปขอพรพ่อปู่มา
แล้วไง ได้ตามคำขอไหมล่ะ
สิ ได้ตามคำขอเป๊ะ ๆ เลย ใครขอท่านก็ให้หมด
เมื่อทิดและโทนได้ยินเช่นนั้น จึงรีบมุ่งหน้าไปยังศาลพ่อปู่ เพื่อขอพรวิเศษ ไม่นานนัก เขาทั้งสองก็ถึงศาลพ่อปู่ ณ ศาลพ่อปู่ พวกเจ้ามีธุระอันใดรึ
พวกเราอยากขอพรวิเศษน่ะขอรับ
พ่อปู่รับรู้ถึงนิสัยของทิดและโทนเป็นอย่างดี ทิดผู้โลภมาก และโทนผู้ขี้อิจฉา พ่อปู่จึงอยากสั่งสอนทิดและโทน ได้สิ ข้าจะให้พรวิเศษกับคนที่ขอพรเป็นคนแรก แล้วอีกคนนึงจะได้ผลของพรเป็นสองเท่าของคนแรกเลย อยากได้อะไรล่ะ ลองขอมาสิ ทิดและโทนได้ยินเช่นนั้นก็ดีใจมาก ทิดผู้โลภมาก จึงให้โทนเป็นผู้ขอพรก่อน เพื่อตนจะได้พรที่โทนขอเป็นสองเท่า
ไอ้โทนขอก่อนดีกว่า เราจะได้พรเพิ่มเป็นสองเท่าตัว
โทน เอ็งจะขออะไรขอเลยเพื่อน
น้อยแน่เจ้าทิด นึกว่าข้าไม่รู้ทันความคิดของเอ็งรึ ว่าเอ็งโลภมากอยากได้มากกว่า ได้เลย เดี๋ยวจัดให้ ขอให้ข้าพเจ้าตาบอดข้างหนึ่งนะพ่อปู่ สาธุ
อืม เป็นเช่นนี้นี่เอง ไม้เท้าวิเศษเอ๋ย จงมา โอม เพียง
โอ้ย ไอ้โทน ข้านึกว่าเอ็งจะขอแก้วแหวนเงินทองซะอีก
โอ๊ย ถ้าข้าขอตอนนั้นเอ็งก็ได้เยอะกว่าข้าสิ แล้วทำไมเอ็งถึงไม่ขอก่อนล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า เราให้พรตามคำขอแล้ว จะมาโทษเราไม่ได้นะ เพราะพวกเจ้าคนหนึ่งก็โลภมาก อีกคนก็ขี้อิจฉา จึงเป็นเช่นนี้แหละ คติสอนใจ ละครเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าความโลภมากและความขี้อิจฉาจะนำพาความหายนะมาสู่ตัวเราเอง ดังเช่น ทิดและโทน หากทั้งสองมีความรักและจริงใจให้กัน ไม่โลภมาก ไม่ขี้อิจฉา ก็จะไม่พบจุดจบเช่นนี้ จบบริบูรณ์